สวัสดีทุกคนวันนี้เขาก็ชีดได้ภาพพอหญ่แล้วอันสีดยาขาอันนอนเนาะตามตุนไชมาเบิ่งกันเลยเด้อทุกคนนี่เนาะตอนนี้เาาขาก็ชีดยาขาหยาฮะชีดยาขานอนนี่ตอนนี้เขาก็ชีดมาแล้วนอ,อนหอดนีแล้วก็เลยให้พอหญ่เราชีดเนาะให้พอหญ่เรื่มแค่น,นี้แหละ ให้เพื่อนฉีดมาเขาก็เลยถ่ายคีพปูนเขาฉีต่พุูนมาเขาก็เลยให้เพื่อนมาฉีดนะมันมีตัวแบบพวกนอนนึ่งบ่งนะตัวน,น้อยๆมันจะม,มากินใบเนาะใบมันกระชีชีเป็นแบบแบบนี้แตนะ่ถ้ามันกินใบมันกระชีบ่งงามเนาะใบมันก็นะกเป็นอย่างนี้มันมากินบางต้นกระแทบอันบ่นมีใบเลยเนาะ มันมากินใบเขาก็เลยต้องเลยสีดยาเนาะยาค่อันนี้ก็เปินน้ำยาบลแรงภายในเนาะเพราะว่าเข้าใส่น้ำแทบแล้วก็ชลายเนาะระชมกันมาสีดเบิดแล้วไงปิดปิดปิด,ปดหมดแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ น้ำเบิ่งเลยเนาะฝนใหญ่แล้วก็บรูเรืองนะเราคิดว่าแต่เครื่องพี่ตอนนี้เขาไปชิปเติมน้ำไปตเติมน้ำตเติมน้ำจำไว้เลยมีเพียงนี้เพียงนี้เออจำไว้ไปเติมน้ำเลยลอ,อือนี่ชิปคนนี้ไปเติมน้ำตเติมน้ำแล้วก็ฉีดจากนู่นมาหนี่นเออตอนนี้น้ำเบิ่งแล้วเรางง เราคิดว่าเพื่อพี่บุให้ชีดมาคนนี้เนาะตัวนี้ให้ชีดมาคนนี้เดี๋ยวเ่าจะทำยังไงเราไปเติมหนาหนามเบิร์ดอันนี้ว่าห้าวชีดอันนี้ยังได้ไกลเนาะถ้าปล่อยพญาชีดมาจะเต่หลบทำบิดอุ้ยบ่กอดนี่ซ้ำชีดได้อยู่ครึ่งหนึ่งกระพอเราชีดอันชา เราจะพาพ่อใหญ่เนาะเติมน้ำแล้วก็เติมแผลบเนาะเาเดี๋ยวเขาก็ชีดต่ออีกอันนี้ยังงามอยู่นี่มันบระันกินมันจะมีเป็นช่องนะระวังนั่นระวังนี่ยังเคี้ยวอยู่สนไส้เขาก็ยาวเลยนาะยังบระันตัดเนาะเดี๋ยวว่างๆก็ไปได้ตัดเลยน,นี่อันนี้อันนี้เริ่ม นี่เนาะทุกคนตัวตัวอะไรมันกินเนาะมังกรสีแบ,บบนี้เลยมังต้นแถบบุญีใบเลยนะมังต้นใบบุญีเลยพูนอยู่ข้างในป็นจนแดงเลยมันกิน,กนกเ,เดี๋ยวเราพาขยายล้วเติมเติมน้ำมันนีแถบของเขาเนาะ tiêm nam con nam bên đây không cái gì xe phép Bông bài Ê, quay lên phải nha quay làm cho đây nhau cái gì tiết đẹp xe cái gì là lại cho lên ละลายเลยนะถ้าเทศบระเดียมันจะเป็นก่อนกันเฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงองลายลายอืมเค

ย <ś led> ่างย่ังฮะเต็มย่างพอพอพอย่างมั้งไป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 อฟล่ะอ่ะบันเติมน้ำเรียบร้อยใส่แผดเรียบร้อยมาฉิดต่อมาฉีเริ่มจากทางในไปเลยเพื่อนน้ำเบิดเราขึ้นมาเติมน้ำวันนี้เขาก็มาเติมน้ำไปเลยนะ มองนี้แห้งแดงเลยว่ะมองนี้มันกินขาเลยโอ้ยเป็ยัเป็น,อปนไอ้ด้วยเป็นใครยู่าเป็นยันี่มองนี้พป็ยันยอาจารนันมากกรดัเอออาจารย์นีนออาานไปกระด้เอาไปะ แต่นี่ครับปล่อยพื้นซีดเท่านี้งามยู่เท่านี้เคียวนี่มันเริ่มกินมันเริ่มกินแต่นี่ไปมันเริ่มกินไปหาข้างในโ้ข้างในจนจนเลืองเบิดนี่จะเปลาเบึงทางว่ามันโตอยู่เลยว่านอนเนาะนี่ ทุกคนถ้ามันกินแล้วใบก็จนสิบุมีเลยใบก็สิแบตบตายเวิร์ดมันกินนี่มองในเรื่องขากะลีมองกินแดงนี่ทามากินกับขากใบจนบุมีเลยนะใบจนบุมีเลยูแดงขากะลี ใบจนบ่มีเลยแตมใบหายเลยครับกินข่าวลือนจะเห็นตัมันนะผู้ขนยังเลือดไว้เรียบใบใบเบิดตจะเห็นตัมันน่ะ ต้นเสาเห็นอยู่ต้นเสาน,นี่ใบมันตายเบิดมันชิดยากเลยประมาณช้มสิรมือได้มนก็นแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วเนาะเยวะแตกใบใหม่แล้วนะนอนตายมันก็สชิงงามเองทนะีนนี้ห้องเบิดพักเลยใบเนาะใบบลือดเลย เป็นตัวนอนนอนแบบที่มีคนนะนะนอนตัวใหญ่นอนเลยนเสร็จแล้วโอ้ใบาหายไปเลยนี่เด่นนะตัวตัวมดตัวมดตัวมด ตอนนี้น้ำก็บเบิดแล้วเรียบร้อยทุกคนเทาก็นจะได้กลับแล้วเนาะพอดีฉีดแล้วพอดีเนาะน้ำเบดำิดพอดีเทากันฉเติมแล้วก็ไปลดทั้งมองที่เท่ารถมาเมื่อกี้เนาะใบบูเรือเลยใบเจออยู่มันขายคือตูม้หมดนี่ปัใหญ่เราบไปน้ำลดขินเนะราแบกเอะไรตัวนี่สะพายของรังเลยง่ายดี แต่นามันหน่อยมันบนักดอกนามเต็มทั้งในที่มันหนักเน่อห้าตัวมันบุหินย่าเห็นอยู่ตัวหนึ่งเนาะเท่านี้บุหิน เติมน้ำก่อนเพื่อนะโอ้ละสีเห็ดปูละใส่ซูนเท่าอีกเนาะเทาเห็ดไว้แล้วก็ไว้เด้อไหนเลยขอใจขอใจงานดีอยู่ตูมันตู็เห็นเลยพอน้ำเป็นอะไเติมเติมมันร่าแต่จะปวกมึงยาเติมอีกรอบชง

chèn nó ít bạn, ông nghe sai không ông á sai không บรรยากาศ4โมงแล้ว4โมงแล้วตอ่ตอต่อต่อว่ะเอ้ยกลางนั้นแหละ เอ,อตรงซีเดียวนี้เนาะเพราะว่าลมมันลมมันชิมาลายนี่นะเราก็ตยตรงซีเดียวนี้ถืกต้องถืกต้องอันนี้ว่าเป็นแพบดอกถ้าเป็นวาวแบบวานาะถ้าเป็นหญ้าแบบแห้งๆเพราะตรงซีดอันอยู่ล้มลมบริตรงซีดตันล้มน,นี่เพราะว่าลมมาในนี้มันก็บดถึอตัวเฮานะ โอเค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 เออพอแล้วเอออาอมองแล้วมันมงงามกว่าสีหรือมองแล้วมีนอนเออโอเคไปเลยไปเลยมันไปทางนาวนี่แล้วใสาเร่ยเล,เลยเป็นไง เนี่นี่นี่มองมองงามนี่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 ยอืมโอเคโอเคโอเคไปแล้วสีมุงแล้ว กันอยู่ใหญ่แล้วก็ได้มาเห็ดหน,น้านนำกัน,นว่าจะให้เขาบอกเนาะแล้วก็สืเห็ดตามที่เขาบอกอเอออะไรจะมีไปเนี่แหละทุกคนเอ,อ้เห็ดงานเนาะส่วนบริงไงแล้วก็บริยากเนาะ ถึงเวลาหนี้พวกแมงไม้เขาก็ต้องได้ฉีดหีนอนนี่เขาก็ต้นอนนตงดูแลเองโ่ถึงขันแบบว่าให้เขามาบอกนะโอ้โหวันนี้หนี้เขาก็ต้องหายามาฉีดเนาะถ้าบ่มียาเขาก็ต้องสั่งเทาแกหรือเทาจุจิฮนะเขาเขามาเขาก็จะซื้อยา,าให้เขาขี้ไรมเนาะนี่แล้วครมเราพิชฌาเนาะ เขาทำงานเขาต้องมีความรับผิดชอบบแมเชื่าทำถิมทำหัวนะเนี่ยได้กระได้มันมันบ่ได้เด้เขาต้องมีความรับผิดชอบสูงเนาะเขาจ้างเขาก็ต้องดูแลเขาดีๆงานเทศบางโตมังยาเนาะมันบินออกขายพื้นอันนี้นะแต่ชนหมาเขาฉีดยาฉีดเอาแมงนี่ฉีดมันก็บฉีดใต้เนาะ อเออนี่และว้อนนี่แล้ว,ลวมองห้องซีดเมื่อกี้แค่ฉีดไปเรืเลยก็ได้ฉีดน,นเิดฉีดไปเล่ยไปเลยฉีดนินดอ่า อาการแบบนี้พญใยญนนี่กันเราก็ลือมไอ้เนาะลืมเป็นเลื่มจิเป็นไข่นะเหลื่อมจะเป็นไข่แล้วมีอาการไ,ไอ้ห็นเดี๋ยวตัวมันนี่ตัวบินโอ้ยพอว่าแล้วมันมากินใบใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ตัวใบพิเปมนชนิดพี่น้อง